สวัสดีค่ะวันนี้
หญ้าพระอาจารย์บอกเลย มาจากศรีสะเกษขอบคุณหลายๆ
มาดูอะไร มาเบิ่งกันแม่เพชรของเรา ยังมาฝากลูกสาวนี่เป็นหญ้าโยกหญ้าขึ้นดูครัวควาน
เอามาให้ลูกสาวละ
มาแบ่งให้ลูกสาวค่ะ นี่ค่ะ
กับกล้วย
หญ้าต้นกล้วย
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่นำมาให้
แล้วก็คะแนนของคุณแม่ค่ะ คะแนนของคุณแม่
ให้แม่เพชรกับ
นี่แหละค่ะ
น้องอะไรให้ได้กิน แม่ได้กินลูกก็ได้ยังให้ลูกลูกนำ
พ่อใหญ่เอามาส่งถึงที่เลย นี่แหละค่ะ มีต้นกล้วย มีหญ้าเป็นมัด นี่เป็นสับปะรดบักนัด มาเบิ่งคุณลูกของเรา โยกใหญ่เลยค่ะ โยกโยก ขี้แตกแล้ว ค่ะนี่แหละค่ะคุณแม่ น้องอรทัยแม่ ลูกสาวของแม่เพชรของเรานี่ค่ะ มาเบิ่งกัน เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วค่ะคุณแม่เป็นสาวแล้วนี่ มื้อนี้ได้กินบักนัดกับหญ้ามื้อนี้ เปลี่ยนอาหารค่ะ นานๆมาเจอกันครั้งหนึ่งค่ะ โยกใส่พ่อใหญ่ เห็นพ่อใหญ่ว่าไรเลยค่ะ โยกใส่ใหญ่เลย ติดทั้งแม่ทั้งลูก ติดพ่อควานของเรา
แม่ทางอาจารย์น้ำมันนี่ก็ดี ค่อยขัดค่อยๆถูก
ฮึ
เอาอย่าอ่อนๆงาม จะได้เอา
เก็บขี้ออกแน่พ่อใหญ่เก็บขี้ ขี้แตกแล้ว
จะได้เอา
สวัสดีจ้าสวยๆโอ้ สวัสดีจ้า
อีก
ปูแล้ว
อีก เอาไหม
อยากกิน รอรออยากกินแห้ง
อู้ยสวยงาม เอา
พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดบ่สวยเลย ปูว่าทำไม่สวยเลย ฮะ ปู บังคำหญ้า
ทำไงเลย
อยากกินคำใหญ่แล้วเนี่ย
ของอาจารย์คนเอามาให้ที่สะเกต ขอบคุณครับขอบคุณหลาย ไว้ยังไงเมื่อวานน่ะฝนตก
อาบน้ำไม่ได้ถูขี้ไข่ มีแต่ขี้ไข่ เพศเมียค่ะ ตัวเมีย กินไปแต่แซ่บแต่แซ่บ น่าอร่อยอร่อย นานๆได้กิน หญ้าพื้นบ้านของเรา เสียงกิน เป็นตาแซ่บ ก็ซุมื้อก็กินแต่เนเปียค่ะ เนเปียอยู่ในสวนเนาะ ก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลง ว่าพ่อควาญไม่ว่างไปทำธุระทางอื่น คุณปู่ถึงจะเอามาให้เป็นบางวันเนาะ สงสาร ไม่ได้เปลี่ยนหญ้าเหมือนแม่เนาะ แต่ยังไม่กินอีกเนาะละบัดนี้ ต้นกล้วยบัดนี้ เอากินเข้าไป แต่ละมื้อมาเจอกัน อาทิตย์ละครั้งก็ยังยากค่ะ พ่อควานของเรา ลูกสาวแม่เพชรค่ะ นี่แหละเชือกตัวแรกเลย แม่แม่ขานี่แหละ ลูกสาวแม่เพชรของเราน้องอรทัยค่ะ คุณแม่ของเรา แต่เนี่ยของเขางามกว่าแล้วเนาะ อืม มันสูงเนาะ ตัวนี้เขากำลังตัดมั่งไง แต่ซ้ำนี่ก็กินดีเดี๋ยวนี้ เนี่ย
แม่กับลูกมา เออแม่กับลูก
ค่ะ ฝากมาเด้อค่ะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ มื้อนี้มาหาลูกสาว เอายามให้ลูกสาวค่ะ พ่อปู่เอายามาให้ ดุนๆได้เจอกันครั้งหนึ่ง <laughs> กินหญ้า กินข้าวน้อยๆล่ะ จะกินข้าวใหญ่ ปูไปแล้ว ช่วงนี้ก็บ่ท่าดื้อปานใดค่ะ บ่ท่า ก็คือแต่กี้ แต่กี้เห็นนี่ อู้ สวีทสวิ่ง ซุมื้อเงียบ เงียบแฮง บ่ฮ้องตามเลยซุมื้อ ว่าอาหารไม่ครบห้าหมู่ ต้องเลี้ยงแบบครบห้าหมู่ค่ะ พอดีพ่อควานเพชรมณีก็นานๆจะมาเทื่อนึงค่ะ คุณแม่ค่ะ บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยเลย ค่ะ ดูคลิปสั้นๆเนาะ ไปก่อนค่ะ เบิ่ง อาบน้ำไม่ได้ถูไม่ได้ขัดขี้ไคล <laughs> คุณแม่ของเรา คุณน้องของเรา ลุงน้องของเฮาน้องอรทัยกินหญ้าเป็นตาแซ่บเป็นตาอร่อยมากเลย วันนี้ไม่มีกล้วยมาฝากเลย เดี๋ยวอีกสักสองสามวันเราจะมีกล้วยมาฝาก ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ช่องพังเพชรมณีค่ะ คุณแม่ค่ะ ช่องพังเพชรมณีเนาะ นี่ค่ะ ลูกสาวของแม่เพชรเชือกแรกค่ะ คุณแม่ค่ะ น้องอรทัยของเราค่ะ วันนี้เอาหญ้ามาให้ลูกสาวค่ะ สับปะรดหญ้าด้วยค่ะ มีต้นกล้วย มีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เอามาให้เนาะก็มาแบ่งลูกสาวกินด้วยค่ะ คุณแม่ค่ะอู้คำหญ้าดูค่ะ คุณแม่ค่ะคำมาเริ่มเลย ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน นี่แหละค่ะ เป็นหญ้าพื้นบ้านค่ะ ชอบมากเลยค่ะหญ้าพื้นบ้านเนาะ กินเนเปียไว้ทุกวันค่ะ ก็ไม่มีอาหารเสริมเนาะต้องเสริมไปอย่างนี้ค่ะ คุณแม่ของเรา ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ช่องพังเวทมัดนี้ค่ะ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ค่ะ จบไว้กับน้องอรทัยของเรานะคะ คุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ